สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนค่ะกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์และไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิตค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะ จะมาดูกันว่าการงานของท่านเนี่ยในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรและติดตามชมค่ะค่ะสำหรับการงานนะคะของท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพจูปิเตอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีมีนนี้ก็ดีไม่ยิ่งหย่อนกับชาวราศีกุมเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะได้อะไรเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะสิ่งไหนที่คุณเคยหวังไม่ได้ทำตั้งนานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำสำเร็จสมความตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นใน อาชีพที่ทำงานเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจ อันนี้ถือได้ว่าส่งผลดีมาก มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยายงาน การขอเครดิตสินเชื่ออะไรก็ได้รับการอุดหนุนด้วยดีนะคะ คุณอาจจะต้องมีการในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อน แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคนที่มีศักยภาพทางธุรกิจในเรื่องของการมองหาช่องทางที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะค่ะหากคุณต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออกนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้ต้องสวัสดีค่ะ